สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องพูดจาภาษาเซลส์ครับช่องที่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงข้อเท็จจริงของรถยนต์ Ford ครับหลังจากที่มีการเปิดตัว Next Gen Ranger มาถึงเวลานี้เนี่ยก็เกือบเกือบจะ หนึ่ง ปีได้แล้วนะครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากๆในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือรุ่นตัว Ranger ตัวเก่าเนาะไอชุดที่แมนพูดถึงนั่นก็คือวันนี้แมนจะพาคุณผู้ชมมาดูชุดแต่งชุดนี้ครับนี่ครับชุดแต่งที่เป็น Wide-Body Raptor ครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้าในแบบของเราวันนี้นะครับเรียนก่อนว่าตัวนี้มันคือ Ranger Sport ตัว สี่คูณสี่ นะคุณผู้ชม Ranger Sport ตัว สี่คูณสี่ ราคาขายมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ว่าคันนี้ครับเราได้มาทำการตกแต่งแปลงหน้าใหม่ครับเป็นในลักษณะของ Ranger Raptor เลยคุณผู้ชมอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ฟังนะครับว่าการที่เรานำมาแต่งแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับต้องเรียนก่อนว่ามันเป็นชุดแต่งที่ไม่ได้ Copy Ranger Raptor ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะแต่คันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะถูกอกถูกใจหลายๆท่านนะครับด้วยความที่ว่ามีลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่า Wide-Body Raptor จะมาเมื่อไหร่โอเควันนี้จัดให้แล้วครับชุดแต่งชุดนี้นะครับคุณผู้ชมกล้องมาดูใกล้ๆได้เลยครับ จากที่เราเห็นในภาพนะครับ หน้าตาเนี่ยละไม้คล้ายคลึง Ranger Raptor เลยครับคุณผู้ชม แต่แมนจะบอกก่อนว่าตัวงานเนี่ยครับมันมีทั้งแท้แล้วมีงานหล่อขึ้นใหม่นะมีงานเบิกศูนย์มีงานหล่อขึ้นใหม่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนาะเป็น Ranger Sport นะครับทำการตกแต่งไปนะตัวเนี้ยเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้มันจะไม่เหมือนทุกคันที่แมนเคยรีวิวนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นกระจังหน้าเบิกศูนย์แท้นะครับเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับกล้องมาดูใกล้ตรงนี้นะ นี่ มันจะมีตำแหน่งของกล้องอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำการต่อกล้องนะคันนี้อ่ะ กล้องหน้าก็เลยใช้การไม่ได้นะครับเป็นกระจังหน้าเบิกศูนย์แท้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนจะเห็นมิติตัวรถที่มันต่างไป เนี่ย มันจะมีส่วนที่โป่งออกมาคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะครับ มันจะกว้างกว่าเดิมคุณผู้ชมนั่นก็คือตัวโป่งหน้าตัวนี้อันเนี้ยก็คือเบิกศูนย์แท้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะแท้สองอย่างแล้วนะตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับแล้วก็ตัวโป่งข้างตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ ส่วนตัวชิ้นด้านล่างนะครับต้องเรียนว่ามันเป็นงานหล่อขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งเป็นงานไทยนะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ Copy Ranger Raptor ทั้งหมดซะทีเดียวนะครับหน้าตามันจะมีความแตกต่างกันอยู่ด้วยความที่ว่าชิ้นเนี้ยของ Ranger Raptor นะครับชิ้นนี้ของ Ranger Raptor มันจะแคบกว่านี้นี่มันจะอยู่ประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็ช่องไฟ ช่องไฟมันจะยาวอ่าของ Ranger Raptor ช่องไฟตัดหมอกมันจะยาวนะครับ ตัว Ranger Sport ไฟตัดหมอกมันก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วเนาะทำให้มันก็ละไม้คล้ายคลึงกันอยู่นะครับแต่ว่าเบ้าตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ตัว ช่องที่เป็นกล่องเรดาร์ตรงนี้ เขาก็จะเว้นว่างไว้นะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีเรดาร์จริงเนาะ แล้วก็ ขนาดความกว้างของตรงนี้ก็จะมากกว่า Ranger Raptor ตัวแท้นะครับตัวคางคุณผู้ชมตัวคางที่เป็นสีบรอนซ์เงินตัวนี้ มันก็จะสั้นกว่านะครับมันก็จะสั้นกว่า Ranger Raptor ที่เป็นตัวพี่ใหญ่ของค่ายเนาะสำหรับชุดนี้มันจะเป็นงานที่หล่อขึ้นใหม่นะครับ ในชุดนี้มันมีอะไรมาบ้างคุณผู้ชมดูทางนี้ครับเขาจะมีซุ้มล้อมาให้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ สี่ฝั่งนะครับอ่า จะมีตัวนี้ ด้านขวาด้านซ้ายซุ้มล้อซึ่งมันก็เป็นลักษณะเดียวกับ Ranger Raptor นะครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับอาจจะสงสัยว่าอ้าวเราทำโป่งด้านหน้าแล้วโป่งด้านหลังเราทำด้วยไหมอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าโป่งด้านหลังเราไม่ได้ทำนะครับโป่งด้านหลังจะเป็นเดิมของ Ranger Sport เลยนะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่เราทำคือตัวเนี่ยครับซุ้มล้อที่มันอยู่ด้านหลังนะตัวซุ้มล้อที่มันอยู่ด้านหลังขนาดความกว้างเนี่ยมันจะ กว้างกว่าซุ้มล้อด้านหน้านะครับกล้องเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับนี่คุณผู้ชมจะเห็นแบบนี้นะครับนี่ถ้าอยู่ในลักษณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นชัดว่าโป่งด้านหลังมันกว้างกว่าด้านหน้าเห็นไหมครับเรามองไม่เห็นล้อหน้าเลยนี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมานะครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะนอกเหนือจากชุดแต่งชุดนี้นะครับคุณผู้ชมคันนี้ Ranger Sport สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาที่มันได้มากกว่า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกล้อแม็กขอบสิบแปดจากโรงงานนะครับช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างเดียวกับ Wildtrak นะครับไฟท้ายไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มีตัวผ่อนแรงฝาท้ายมาให้นะครับภายในเป็นเบาะหนังเนาะแล้วก็จุดเชื่อมต่อปลั๊กภายในห้องโดยสารนะครับที่มันจะมีเพิ่มขึ้นมามากกว่า เอ็กซ์ แอล ที เนาะกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับมีสัญญาณกันขโมยให้นะสำหรับสปอร์ตที่มันได้เพิ่มขึ้นมาเอาละครับตัวนี้ช่วงล่างล้อยางมาดูกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ครับเมื่อเราแต่งเป็น Wide-Body Raptor แล้วเนี่ยความกว้างของตัวรถมันก็เพิ่มขึ้นนะครับล้อยางก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้รถของเรานี่มันดูดุดันสวยงามแล้วก็สมส่วนนะคุณผู้ชม คันนี้ก็เปลี่ยนล้อแม็กซ์นะครับจากเดิมที่เป็นขอบสิบแปดจากโรงงานนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กซ์ขอบยี่สิบนะครับงานจาก Hot Wheels เนาะลายก็สวยทีเดียวครับเป็นคล้ายๆใบพัดของพัดลมนะครับสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมนะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นล้อขอบยี่สิบนิ้วนะครับออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับกว้างสิบนิ้วนะรัดด้วยยางจีนนะครับค่ายซันหลุนนะเป็นยาง เอ็ม ที คุณผู้ชมซีรีส์ยางนะครับก็เป็นยางสามสิบห้านะครับคูณ สิบสองจุดห้า ขอบเป็นขอบยี่สิบนะครับดอกก็สวยทีเดียวคุณผู้ชมอ่า ก็ต้องเรียนนะครับอันนี้เป็นเป็นดอก เอ็ม ที นะครับดอก เอ็ม ที ความหนาความใหญ่ของดอกก็จะค่อนข้างหนาเลยคุณผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้ก็จะตะกุยได้ดีในถนนหนทางที่เป็นแบบทุรกันดารนิดนึงนะคุณผู้ชมสำหรับสายลุยทั้งหลายนะครับใช้ถนนดำเป็นยังไงอ่าเรียนกันตามตรงครับใช้ถนนดำเสียงก็ค่อนข้างจะดังนะครับก็ว่ากันไปละครับถ้าอยากที่จะสวยงามนะครับ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม คันนี้จัดทรงด้วยการยกสูงขึ้น สอง นิ้วนะครับ ยกสูงขึ้น สอง นิ้วด้วยการต่อหัวโช้คใช้อะแดปเตอร์ต่อหัวโช้คขึ้นไปนะครับโช้คอัพเป็นโช้คอัพเดิมนะ เป็นโช้คอัพแบบ mono จากโรงงานนะครับ คันนี้ก็ทำการเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกแบบกล่องจากค่ายโย่งออฟโรดนะครับนี่มาแรงมากๆครับสำหรับปีกนกของค่ายโย่งออฟโรดชั่วโมงนี้นะงานของเขาเนี่ยถึงมันจะเป็นงานคนไทยนะคุณผู้ชม แต่ว่าผมเคยไปเห็นกรรมวิธีการผลิตเขานะครับเขาใช้หุ่นยนต์เชื่อมนะสำหรับปีกนกของเขานะแข็งแรงทนทานนะครับมีประกันสินค้าให้นะสำหรับตัวนี้นะใส่แล้วแก้ปัญหาการกินยางนะครับแก้ปัญหาในเรื่องของการตั้งศูนย์ไม่ได้มาตรฐานนะแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของเวลาที่เราหักพวงมาลัยนะครับยูเทิร์นหรือเปลี่ยนเลนเร็วๆนะมันมีความแม่นยำกว่าเดิมเนาะอีกหนึ่งอย่างที่ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านั่นก็คือลูกหมากกันโคลงนะครับตัวรถยกสูงถ้าให้ผมแนะนำนะครับลูกหมากกันกันโคลงเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเนาะตัวลูกหมากเนี่ยมันก็จะอยู่หลังโช้คอัพมันจะมองยากนิดนึงคุณผู้ชมถ้าเราถ่ายจากกล้องเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นมันต้องมุดเข้าไปนะครับมาดูภายใน Ranger Sport กันสักนิดหนึ่งครับ Ranger Sport เนี่ยครับภายในเขาจะได้เบาะหนังมาจากโรงงานนะคุณผู้ชมนี่ลายของเบาะอะไรของเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยมีโลโก้ ปั๊มแบบนี้นะครับ คำว่าสปอร์ตนะตัวนี้เป็นสปอร์ต สี่คูณสี่ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมีโหมดขับขี่มาให้หกโหมดนะครับพร้อมกับตัวเลือกโหมดขับขี่แบบหมุนนะครับมีมาให้นะก็สำหรับสายลุยทั้งหลายล่ะครับ สี่คูณสี่ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยแอร์นะครับแอร์แอร์ก็เป็นแอร์แยกซ้ายขวาแล้วนะในตัวสปอร์ตพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับไฟฟ้าล้วนนะคุณผู้ชมไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกมาเกี่ยวข้องเลยนะครับใช้งานง่ายเบามากๆนะพวงมาลัยแต่ว่าในย่านความเร็วต่ำมันก็จะหน่วงน้ำหนักให้เรานะครับ Ranger Sport มีเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติแล้วนะครับนี่ เราตั้งไปตรงนี้มันก็จะเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้เรานะครับไฟหน้ามีเปิดปิดอัตโนมัตินะครับนี่เห็นไหมครับที่ตัว A นะคุณผู้ชมสามารถปรับลำแสงสูงต่ำได้นะครับที่ตรงนี้ตัวเบาะยังเป็นปรับแบบแมนนวลนะครับยังไม่ไฟฟ้าฝั่งคนขับปรับหกทิศทางนะฝั่งคนนั่งปรับสี่ทิศทางนะครับดูห้องโดยสารด้านหลังกันสักนิดนึงนี่ครับห้องโดยสารด้านหลังมันก็หรูหราขึ้นมากว่า เอ็กซ์ แอล ที นิดนึงแหละครับด้วยความที่ว่าทุกอย่างเป็นสีดำเนาะ นี่ฮะ ก็จะมีเพิ่มจุดต่อไฟให้ตรงนี้ด้วยนะครับ มีแอร์หลังเหมือนกันกับ เอ็กซ์ แอล ที นะคุณผู้ชมคันนี้ก็ติด scuff plate กันรอยครับแท้จากศูนย์ไปให้ด้วยนะครับนี่ เป็นตัวอักษร Ford Performance แบบนี้นะครับ เหมือน Ranger Raptor เลยคุณผู้ชมกุญแจก็เป็น Smart Keyless นะครับปิดประตู เอานิ้วทาบล็อกได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับพอเราจะเปิดประตูไม่ต้องกดปลดล็อกก็ล้วงเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องมีกุญแจนะไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้นะครับก็ เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ ล็อกรถจากระยะไกลนะ สตาร์ทรถจากระยะไกลได้ จะล็อกรถปลดล็อกทำได้ในมือถือของเราเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งครับ เครื่องยนต์ก็หน้าตาเดียวกับ Wildtrak เลยแหละครับคุณผู้ชม ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน แต่ว่าสปอร์ตตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แบตเตอรี่ ฝาครอบเครื่อง ตัวพัดลมระบายความร้อนที่เป็นไฟฟ้า พละกำลังเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เท่า Wildtrak ทุกอย่างเลยครับคุณผู้ชมแต่ราคาเนี่ยมันก็เบาลงมาเยอะเลยนะครับ แค่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน แต่ได้ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เครื่องยนต์ก็ดีเซลล่ะครับ หัวฉีด Direct Injection นะ มีเทอร์โบ หนึ่ง ลูกเนาะ การดูแลรักษาครับ ก็ หนึ่ง ปีเข้า service หนึ่ง ครั้งนะครับสำหรับรถ Ford นะ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะ การเข้า service แต่ละครั้งก็เรียนแจ้งคุณผู้ชมว่าเราเสียค่าใช้จ่ายไม่เกิน สามพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับ service ครั้งแรกนะ ก็ ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่แพงมากนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ มอเตอร์ไซค์บางรุ่นยังแพงกว่านี้เลยนะคุณผู้ชมมาดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งครับ ที่ผมเรียนแจ้งว่ามันมีเพิ่มแตกต่างมาจาก เอ็กซ์ แอล ที นั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชม ฝาท้ายที่เป็นแบบผ่อนแรงครับ อันนี้จะเบามากๆเลยนะครับนี่มันก็เป็นเหมือน Wildtrak เลยล่ะครับ นี่ แล้วตัวสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ตพื้นกระบะท้ายเนี่ยย้ำนะครับว่าพื้นกระบะท้ายนะไม่ใช่ตัวกระบะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับ Wildtrak เลยนะครับก็คือมันจะเป็นแบนๆลับๆแบบนี้นะมันมันจะไม่เป็นนูนๆเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับคุณผู้ชมมันก็จะใช้งานได้อเนกประสงค์กว่านะครับแต่ว่าเรื่องการบรรทุกเรื่องการจุสิ่งของเนี่ยมิติมันกว้างเท่ากันนะครับกว้างเนี่ยประมาณเมตรหกสิบนะคุณผู้ชมลึกเนี่ยประมาณห้าสิบสามเซนนะแต่ว่ามันไม่มีจุดเชื่อมต่อปลั๊กเหมือน Wildtrak นะครับแล้วก็คันนี้ติดตั้งนี่ครับตัวครอบฝาท้ายเป็นโลโก้สีดำเงาตัดกับสีขาวตัวรถนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยงานเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยคุณผู้ชมสวยทีเดียวนะครับสีไม่มีเพี้ยนนะครับแต่งรถกับแมนออกจากศูนย์นะครับตัวงานตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยการันตีให้นะครับมีปัญหาหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดใดๆเนี่ยสามารถนำเข้ามาแก้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแมนดำเนินการให้หมดนะครับตกแต่งอะไรก็ตามนะครับมีประกันให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับหรือทำอะไรไปเพิ่มก็ตามทางเราสามารถดูแลให้ได้นะครับหากมีปัญหาเกิดขึ้นมานะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่ง Wide-Body Raptor ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับที่ขึ้นอยู่ในคลิปณตอนนี้นะครับ หากว่าใครชื่นชอบนะครับอยากจะได้รถยนต์ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันเรียนแจ้งอย่างนี้นะครับ ชุดแต่งชุดนี้นะครับแต่งได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที หรือ Ranger Wildtrak ก็แต่งได้นะครับหรือจะเป็น Ranger Sport แบบคันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้แต่งได้เฉพาะ Ranger Sport นะใครที่สนใจกำลังมองหากำลังลังเลจะออกรถ Ford แหละแต่อยากรอชุดแต่งที่ถูกใจกว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้ Wide-Body Raptor ออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจชื่นชอบก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ทุกๆหนึ่งการติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ฝากเอาไว้ด้วยช่องพูดจาภาษาเซลล์รบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับคอมเมนต์ติชมเพื่อเพิ่มการมองเห็นให้แมนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลงานการตกแต่งคันนี้นะครับใครที่สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่แมนแจ้งไว้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ